ถ้าพูดถึงโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กในสมัยนี้ คงไม่มีใครไม่รู้จักโปรแกรมยอดฮิตอย่าง Instagram ซึ่งโปรแกรมนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่ผู้ชื่นชอบการถ่ายภาพพลาดไม่ได้เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นดาราซุปตาเซเลบริตี้ยันไปถึงแม่ค้าแม่ขายก็โหลดโปรแกรมนี้มาใช้กันอย่างสนุกสนาน แต่ในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มคนบางกลุ่มที่ฉวยโอกาสจากความชื่นชอบของเหล่าดารามาสร้างงานสร้างเงินเข้ากระเป๋าให้ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการฝากร้านขายของ การรับสมัครงาน ลามไปถึงธุรกิจลูกโซ่ต่างๆก็มี ซึ่งนับวันจำนวนของกลุ่มคนเหล่านี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเรียกว่ารกอินสตาแกรมเลยก็ว่าได้ทำให้ดาราหลายๆ คนเริ่มออกมาแอนตี้พร้อมตั้งนโยบายงดฝากร้านขึ้น ที่ปรี๊ดมาอันดับหนึ่งเห็นจะเป็นนางเอกสาวแตงโมภัทรธิดา ที่ก่อนหน้านี้มีกลุ่มคนมากระหน่ำฝากร้านขายของ จนกลายเป็นประเด็นขึ้นมาพักหนึ่ง สุดท้ายเธอจึงต้องออกมาตั้งกฎอินสตาแกรมว่ารูปไหนฝากร้านได้ รูปไหนฝากร้านไม่ได้ ซึ่งเธอจะโพสต์บนรูปภาพนั้นๆ และก็ต้องเป็นที่รับรู้และปฏิบัติตามในพื้นที่ส่วนตัวของเธอ ฝากนางเอกสาววิกน้อยสีอย่างชมพู่อารยาก็ออกมาประกาศก้าวขออนุญาตงดฝากร้านใน Instagram ด้วยเหตุผลที่ว่าไม่อยากให้ follower คนอื่นๆได้รับผลกระทบ ซึ่งอาจตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ เพราะการซื้อขายบนโลกออนไลน์ในสมัยนี้เกิดกรณีหลอกลวงกันเยอะขึ้นทุกวัน ด้านนางร้ายหน้าหวานอย่างสาวเนยโชติกาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีจำนวน follower เยอะมาก และจำนวนคนที่เข้ามาฝากร้านก็มากขึ้นตามไปด้วย ซึ่งเธอบอกไม่ได้โกรธที่มีคนมาฝากร้าน แต่ก็มีน้อยใจบ้างที่บางครั้งไม่มีคนคอมเมนต์เกี่ยวกับรูปภาพที่เธอลงเลย มีแต่เพียงการฝากร้านขายของเพียงอย่างเดียว เธอจึงวอนว่าควรจะดูถึงสถานการณ์ในรูปภาพที่ดาราลงบ้าง เพราะบางครั้งอาจจะไปกระทบถึงความรู้สึกของดาราเหล่านั้นได้ ส่วนสาวฮาอย่างโอปอลปนิสรา ก็เป็นอีกหนึ่งสาวที่ทนกับปัญหานี้มานานจนเรื้อรัง สุดท้ายก็ต้องออกมาโพสต์ข้อความฉะพ่อค้าแม่ค้าหัวใสที่ใช้พื้นที่ของเธอในการขายของมากขึ้น ขณะที่ปูไปรยาก็ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่หลงรักการช้อปปิ้งเป็นอย่างมาก อย่างสินค้าใน Instagram เธอก็เคยควักกระเป๋าจ่ายเงินซื้อมาแล้วเหมือนกัน แต่พักหลังเริ่มมีคนฝากร้านเยอะขึ้น จนทำให้เธอต้องออกมาโพสต์ข้อความวอนให้เลิกขายของบน Instagram ของเธออย่างเด็ดขาด ด้านตลกสาวสุดฮาอย่างตุ๊กกี้ก็ดูทีจะขำไม่ออกซะแล้วเมื่อมีคนมาฉวยโอกาสขายของผ่านอินสตาแกรมของเธอเพิ่มขึ้นทุกวันจากข้อความบรรยายสรรพคุณ 2-3 คำก็กลายเป็น 2-3 บรรทัดจนทำให้หลายๆคอมเมนต์ถูกผลักตกลงไปงานนี้สาวตุ๊กกี้บอกว่าฝากสั้นๆได้แต่ถ้าเกิด2บรรทัดขึ้นไปเธอขอบล็อกทันที และสาวฮอตอย่างพลอยเชอร์มานก็เป็นอีกหนึ่งสาวที่ได้รับผลกระทบจากปัญหานี้ทำให้เกิดการเปรียบเทียบกับอ้ำพัชราภาขึ้นจนเป็นศึกแฟนคลับย่อมๆในอินสตาแกรมเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ยังมีดาราอีกหลายคนที่ออกมาโพสต์เหน็บแนมถึงกรณีแบบติดตลก เช่นสาวกัจจังโพสต์ว่าเชิญฝากร้านตามสบายค่ะจะได้ไม่ต้องหลอกชมหนูตามด้วยฝากร้านโจอี้บอยก็ว่าถึงน้องๆที่มาฝากร้านขายของใน IG พี่ส่งของที่ขายมาให้มั่งมีน้ำใจไหม หรือจะเป็นรูปภาพสาวใบเตยอาสยามที่มีคนทำขึ้นจากคำพูดล้อเลียนของโกตี โดยเรื่องนี้เรามีเสียงสัมภาษณ์ความคิดเห็นจากสาวเชียร์ที่คำพรที่กำลังประสบปัญหานี้อยู่ด้วยมาให้ฟังกันค่ะ
คือเนื่องจากว่าเราไม่เคยห้าม อย่างแบบอาเชียมีช่วยเพื่อนทำคอลลาเจนก็คือการ์ตูนใช่ไหมคะ แล้วแบบบางทีเราโพสต์รูปคอลลาเจน คนอื่นก็มาขายคอลลาเจนเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเหมือนมันเป็นแบบมารยาทเล็กน้อย เพราะมันเป็นพื้นที่ของเรา อย่างเราโพสต์รูปบราวนี่พี่เอมมี่อย่างเงี้ย เป็นการแบบฝากแบบขนมบราวนี่มาโพสต์ว่าอยากลดน้ำหนักอยากผอม อ้าว คือมันแบบเหมือนเขาโพสต์รูปขนมหรืออะไรเงี้ย ก็คือแค่อยากฝากความเหมาะสม เพราะเชนไม่เคยห้ามอยู่แล้วเงี้ยไม่ได้โมโห ไม่ได้ฉุนไม่ได้ เพราะว่าคือถ้าอ่านด้วยคำพูดจริงเราพูดด้วยเหตุผล แล้วก็เราก็บอกแล้วว่าเราไม่ได้ว่า แล้วเราด้วยซ้ำซื้อของจากพวกฝากร้านเนี่ยเยอะมาก
จริงๆมันรันหายหมดแหละของผมอะเพราะคอมเมนต์ผมมันได้แค่ประมาณ100 คนอะไรอย่างเงี้ยก็นิดหน่อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ถ้ามีคนมาฝากเราโอเคไหมพี่
ก็ไม่ได้ ก็ฝากไปก็ไม่ได้ว่าอะไร
ถ้ามันเยอะมาก
ถ้าขายตรงเกินไปหน่อยก็อาจจะลบเท่านั้นเองก็อาจจะลบข้อความออกไปเท่านั้น
แต่หลายๆคนเขาจะแบบบล็อกเลยอะไรอย่างเงี้ยเราจะ
อ๋อก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
ก็ผมแต่ผมเฉยๆนะบางคนเขาจะแบบรำคาญใช่ไหมอะไรเงี้ยมันจะมีแบบว่าอารมณ์แบบอะไรอะ ฝากร้านเยอะกว่าคอมเมนต์ที่แบบมาคอมเมนต์จริง ๆ อีกอะไรเงี้ยฮะ ผมตลกอะเขาเขียนผมจำได้ว่าสมัครงานอะไรสักทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ส่งเมลไม่ใช่อะไรอะไรอย่างเงี้ยได้เงินเดือน 95,000 95,000เงินเดือน95,000บ้าไปแล้วบอกจริงเหรอวะโคตรโม้ไม่เชื่อ เออผมมาชอบอ่าน เพราะว่าอะไรมันตลก บางครั้งบอกว่า ใครชอบท็อปให้ follow เรา อย่างเงี้ยมันแบบ
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
มันคืออะไรวะ เออแบบเอ้ยไม่เข้าใจงงงงเออ
ทั้งหมดทั้งมวลก็แค่อยากจะบอกว่า การจะทำอะไรต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีซะก่อน และยังไงก็อย่าลืมคิดถึงกาลเทศะรวมถึงจิตใจของผู้ถูกกระทำบ้างนะคะ เหล่าพ่อค้าแม่ขายในโซเชียลทั้งหลาย
สำหรับช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะมาติดตามเบื้องหลังนะคะกับภาพยนตร์สุดดังอย่าง
ครับ ครับ
The Amazing นะคะ Spider-Man 2 กันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง